คือคุณครูก็สอนดีมากค่ะ สอนให้เข้าใจ สอนให้เราทำได้จริง
บรรยากาศการเรียนเนี่ยเป็นกันเองนะคะ ครูก็เหมือนจะเป็นกันเองกับเรามาก เหมือนเรียนตัวต่อตัวเลยทีเดียวนะคะ
ครูสอนดีมากๆเลย ก็คืออยากจะแนะนำให้ทุกคนมาเรียน เพราะว่าคุณครูสอนเหมือนสอนตัวต่อตัวค่ะ
วิชานี้รู้สึกเป็นกันเองมากๆเลยครับ คุณครูเป็นกันเองและน่ารักมากๆ
สอนเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ
รู้สึกอบอุ่นมาเรียนแล้วได้ความรู้คืออย่างเต็มที่ครูก็จะปล่อยความรู้อย่างเต็มที่
บรรยากาศก็เป็นกันเองค่ะ เพื่อนๆน่ารักอาจารย์ก็ใจดีแล้วก็สอนแบบละเอียดมากค่ะ
สถาบันการสอนนี่นะคะสอนดีนะคะครูเป็นกันเอง นักเรียนเป็นกันเองค่ะได้รับความรู้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านปฏิบัติ หรือว่าจะเป็นที่ภาคทฤษฎีก็ตามค่ะ
คุณครูที่นี่น่ารักมาก บรรยากาศไม่กดดัน แล้วก็คุณครูเป็นกันเองเนาะ
คุณครูผู้สอนก็คือมีความเป็นกันเองอะค่ะ เวลาสอนก็คือเหมือนกับว่า คือเขาจะดูว่าเฮ้ย ท่าที่สอนไปเราทำถูกไหม
ครูที่นี่ดี ใจดี เรียนก็สนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วย
สวัสดีค่ะ รบกวนแนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับผมชื่อเอนะครับ ธนภูมิวงแตงครับ
ค่ะ ก่อนหน้าที่คุณเอจะมาเรียนคุณเอประกอบอาชีพอะไรมาก่อนคะ
เป็นบอร์ดบริหารของบริษัทแม่มดออนไลน์อยู่แล้วครับ
ค่ะ แล้ววันนี้คุณเอมาเรียนวิชาอะไรคะ
วันนี้มาเรียนแก้อาการครับหรือหัตถศาสตร์ครับ
ค่ะทำไมถึงตัดสินใจลงเรียนนวดมีเป้าหมายหลังจากหลังจากการเรียนอะไรคะ
ที่มาลงเรียนนวดเพราะว่ามองว่าการนวดนะครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่จะสามารถสร้างอาชีพให้กับผู้คนมากมายนะครับแล้วก็รวมไปถึงอาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่ติดตัวคนไปตลอดชีวิตได้ด้วย
แล้วทำไมคุณเอถึงเลือกมาเรียนที่โรงเรียนพัฒนาสุขภาพและความงามคะ
ที่มาเลือกที่โรงเรียนที่โรงเรียนนี้ครับ ผมมองว่าโรงเรียนนี้มีครบทุกอย่าง นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวดไทยนวดอโรมารวมไปถึงครับ นวดหน้าแล้วก็ยังรวมไปถึงศาสตร์ต่างๆอีกมากมายที่โรงเรียนนี้และรวมไปถึงว่า มีใบประกาศนะครับสปส นะที่สามารถขึ้นทะเบียนได้แล้วก็สามารถไปต่างประเทศได้ด้วยนะอันนี้สำคัญมากๆเลยครับ
ค่ะรบกวนเล่าบรรยากาศการเรียนการสอนของวิชานี้ด้วยค่ะ
โอ้โหวิชานี้รู้สึกเป็นกันเองมากๆเลยครับคุณครูเป็นกันเองและน่ารักมากๆรวมไปถึงนะครูผู้ช่วยก็เป็นกันเองแล้วก็น่ารักที่สุดแล้วก็การเรียนนะครับทุกวิชาคุณครูจะพยายามให้พวกเราเรียนแบบง่ายๆและเข้าใจง่ายที่สุดครับ
ได้เลยค่ะฝากอะไรถึงคนที่กำลังตัดสินใจจะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนด้วยค่ะ
สำหรับใครที่ตัดสินใจจะเข้ามาเรียนที่นี่นะครับ ผมขอแนะนำเลยว่าที่นี่มีครบทุกอย่างหมดแล้วให้กับคุณนะครับคุณไม่ควรพลาดสถานที่เขาเรียกว่าโรงเรียนแห่งนี้เลยเพราะว่าที่นี่จะช่วยให้คุณได้มีอาชีพรวมไปถึงในอนาคตสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างมากมายมหาศาลอย่างแน่นอนอันนี้กล้า confirm ครับโดยเฉพาะคนที่สามารถเขาเรียกว่า up level ตัวเองเป็นถึงเทรนเนอร์หรือว่ารับเป็นครูผู้สอนในอนาคตเนี่ยจะเป็นธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจให้กับคุณในอนาคตอย่างแน่นอนครับ
ได้เลยค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ